โอเคครับผมบันทึกแล้วเนาะ บันทึกแล้วเนาะโอเคครับบันทึกแล้วโอเคครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสำหรับชาวราศีราศีกุมนะครับชาวราศีกุมก็คือผู้ที่เกิดในเดือนกุมภาพันธ์นะครับคลิปนี้ก็คือคลิปทำนายดวงในช่วง ช่วงเดือนมีนาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับในช่วงเดือนมีนาเนี้ยราศีกุมผู้ที่เกิดในเดือนกุมภาพันธ์จะเป็นอย่างไรนะครับก็มารับชมรับฟังกันเลยนะครับ คลิปนี้จะไปไวๆเลยเนาะขี้เกียจอารัมภบทแล้วนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยชอบอารัมภบทจนคนดูเบื่อ ขอบคุณนะครับที่ยังติดตามรับชมรับฟังอยู่นะครับสำหรับผู้ที่ติดตามมานานแล้วแต่ส่วนผู้ที่เข้ามารับชมใหม่ๆเนี่ยอนุชาบอกก่อนนะว่าทำนายโดยการเปิดไพ่นะครับแล้วก็ไม่ให้ดูไพ่เนาะเพื่อลดความดราม่าแล้วก็ ทำนายโดยดูไพ่อย่างเดียวนะครับไม่ได้อิงตามหลักดวงดาวอะไรต่างๆนะครับเพราะว่าอนุชาเนี่ยไม่มีความรู้ตรงนั้นออกตัวไว้ก่อนเนาะ ไพ่ออกมาเป็นแบบไหนอนุชาก็ทำนายไปตามนั้นเนาะจะดีหรือร้ายไม่ได้อยู่ที่ ลมปากหมอดูหรือว่าไม่ได้อยู่ที่ไพ่แต่อยู่ที่ตัวเราเองนะครับคำทำนายจะดีหรือแย่แค่ไหน ไม่ต้องตกใจไม่ต้องวิตกกังวลเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้อยู่ที่หมอดูและไม่ได้อยู่ที่วิธีการทำนายแบบไหนจะมากำหนดชีวิตเราได้แต่มันอยู่ที่ตัวเราเองว่าจะทำชีวิตให้เป็นอย่างไรนะครับเนาะโอเคครับฟังสนุกสนุกฟังขำๆก็ได้นะครับใช้วิจารณญาณในการรับฟังเนาะราศีกุมในเดือนมีนาเป็นยังไงนะครับเปิดไพ่มาไพ่การงานกับไพ่การเงินไพ่การงานนะครับเอาไพ่การงานก่อน คือเป็นไพ่ที่ค่อนข้าง คล้ายๆนะครับผมบอกเลยว่าคล้ายๆกับชาวราศีเมถุนนะครับซึ่งราศีเมถุนเนี่ยผมออกไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับทำนายดวงรายเดือนประจำเดือนมิถุนาเอ้ยประจำเดือนมีนาเนี่ยนะสำหรับราศีเมถุนเนี่ยนะออกไปก่อนแล้ว ไพ่การงานออกมาคล้ายๆกันคล้ายๆกันคือยังไงคือมันเหมือนกับ ถามว่ามันดีไหมก็คล้ายๆกับชาวราศีเมถุนคือมันมันไม่ได้ดีมากแต่ว่ามันไม่ได้แย่คือมันออกในแนวปานกลางแล้วมันมีความยุ่งเหยิงอยู่บ้างยุ่งเหยิงแต่ไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่แบบเรื่องใหญ่ไม่ใช่เรื่องที่ทำให้เครียดวิตกกังวลอะไรอย่างนี้นะแต่ว่ามันเป็นแบบเหมือนกับ อย่างคำพูดที่ผมใช้ในราศีเมถุนนะที่ผมบอกว่าโลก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 อ่ะไม่รู้ว่าที่อื่นเขาเรียกอย่างนี้หรือเปล่านะครับแต่บ้านผมเนี่ยนครนครสวรรค์เนี่ยเขาเรียกว่าโลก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 คือ จับนู่นจับนี่คือจับตรงนี้ปัญหาตรงนั้นมาจับตรงนั้นอันนี้ตรงนู้นตรงนี้มาคือมันมันอีลุงตุงหนังไปหมดแต่ถามว่ามันเป็นเรื่องที่ทำให้เครียดทำให้ยุ่งยากลำบากไหมมันไม่ถึงขนาดนั้นเออมันมันมันเป็น เรื่องจุกจิกอ่ะใช้คำอย่างนี้ดีกว่าคือมันเป็นเรื่องจุกจิกมากกว่าและชาวราศีกุมเนี่ยผู้ที่เกิดเดือนกุมภาเนี่ยยังดีกว่าชาวราศีเมถุนหน่อยนึงคือเขามีไพ่ดีๆออกมามากกว่าในเรื่องการงานก็เลยมองว่าการยุ่งเหยิงในช่วงนี้ในช่วงเดือนมีนาเนี่ย มันมันคล้ายๆกับชาวราศีเมถุนเหมือนเหมือนกันอีกเหมือนกันนะต้องต้องพูดต้องย้ำประโยคนี้หน่อยเพราะว่าไพ่มันออกมาคล้ายๆกันมันเหมือนกับว่า ลำบากตอนนี้นะครับสบายตอนหน้านะครับเหมือนที่พ่อพูดไว้บ่อยๆนะครับพ่อผมพูดไว้บ่อยๆนะครับแต่ผมก็ทำตามที่พ่อพูดพูดไม่ได้หรอกนะครับ <laughs> คือลำบากตอนนี้นะครับสบายตอนหน้า เออมันเหมือนสถานการณ์ในเดือนมีนาสำหรับชาวราศีกุมเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เลย ผมไม่ได้รับประกันนะว่าทุกคนจะสบายหมดหรือว่าไม่ได้รับประกันนะว่าทุกคนจะมีความสุขหมดหลังจากผ่านช่วงที่ลำบากตอนนี้เพราะว่ามันอยู่ที่ตัวเราด้วยนะครับแต่ว่าไพ่เนี่ยมันบอก ทำให้ผมเห็นนะว่ามันอาจจะเป็นแบบนั้นก็คือช่วงนี้มันยุ่งๆแต่ต่อไปมันน่าจะพอคลี่คลายลงเพราะดวงรายปีนะครับอย่างที่ผมบอกไงว่าดวงรายปีผมทำนายไปแล้วนะครับถ้าใครยังไม่ได้ดูเนี่ยไปย้อนดูเอาที่ playlist เอานะครับ ผมให้ราศีกุมเนี่ยผู้เกิดเดือนกุมภาเนี่ยปีนี้เป็นอันดับหนึ่งนะครับในในในหลายหลายๆเรื่องเนี่ยในในหลายๆเรื่องเนี่ยเขาเป็นอันดับหนึ่งเป็นราศีหมายเลขหนึ่งเลยนะครับอ่าของปีนี้เลยชาวราศีกุมอ่ะเพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าช่วงนี้อาจจะยุ่งหน่อยเหมือนกับ ที่ย้ำย้ำคำพูดเมื่อกี้คือลำบากตอนนี้สบายตอนหน้า อีลุงตุงนางจับนู่นจับนี่โยกย้ายปรับเปลี่ยนคือบางคนอาจจะไม่ได้โยกย้ายปรับเปลี่ยนแต่ว่าบางคนทำงานอยู่ที่เดิมแล้วมันมีเรื่องอะไรอีลุงตุงนางอยู่บ้างทำไปเถอะนะครับไพ่ ที่ยุ่งยุ่งขึ้นมาหลายใบก็จริงแต่ไม่มีไพ่ร้ายขึ้นมาเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องตกใจว่าเฮ้ยยุ่งแล้วมันจะส่งผลกระทบอะไรให้เราแย่หรือเปล่าไม่แย่หรอกยุ่งแต่มันทำให้เราเฮ้ยเหมือนกับว่า ได้ active ตัวเองด้วยได้กระตุ้นตัวเองด้วยคือตอนนี้ถ้ามีปัญหาอะไรเข้ามาเนี่ยเหมือนกับพูดกับตัวเองอะบอกกับตัวเองได้ว่าเออ ถ้ามึงอยากมีปัญหาอะไรเข้ามาตอนนี้มึงเข้ามาเลยเพราะกูยังพร้อมที่จะสู้อยู่และกูยังอยากจะปูทางให้อนาคตกูมันราบรื่นเพราะฉะนั้นอ่ะถ้ามึงจะมีปัญหาอะไรมาเนี่ยมึงมาตอนนี้เลยกูพร้อมจะชกจะชนจะเคลียร์ให้มันหมดหมดหมดไปอนาคตต่อไปมันจะได้ค่อยๆราบรื่นขึ้นหรือว่าอาจจะมีปัญหาเข้ามาน้อยลงตอนนี้ถ้ามีอะไรหนักๆเข้ามาหรือว่ามีอะไรยุ่งๆเข้ามาเข้ามาเลยพร้อมเออมันเหมือนกับเป็นเดือนเกิดเราเองด้วยนะครับเออผมลืม Happy Birthday ไปนะครับผมลืม Happy Birthday ชาวราศีกุมไปราศีกุมขอให้มีความสุขมากๆนะครับในเดือนเกิดเดือนนี้ขอให้พบสิ่งดีๆนะเออก็เหมือนกับเดือนเกิดเดือนนี้คุณเกิดเดือนนี้ไม่รู้ว่าหรอกว่าคุณเกิดวันไหนเนี่ยมันเหมือนกับเข้าสู่อายุใหม่ แก่ขึ้นอีกปีนึงมีชีวิตอายุมีประสบการณ์ชีวิตเพิ่มขึ้นอีกปีนึงเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับการที่คุณแบบเออเฮ้ย ปีใหม่เนี้ยเอ้ยไม่ใช่ ไออายุใหม่นี้นะครับเข้าสู่ปีใหม่ด้วยแหละเข้าสู่ปีใหม่ด้วยแหละอายุใหม่นี้แล้วก็เข้าสู่ปีเกิดเข้าสู่วันเกิดแล้วเนี่ยมีอายุใหม่เริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่งเหมือนกับการนับหนึ่งของอายุใหม่อ่ะสมมติว่าอายุอายุประมาณยี่สิบก็เข้าสู่อายุยี่สิบเอ็ดแล้วอายุยี่สิบสี่เข้าสู่อายุยี่สิบห้าแล้วเป็นเพศแล้วอะไรก็ตามแต่มันคือการเริ่มต้นใหม่ของคุณในช่วงเดือนเกิดเดือนนี้ของคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็เลยอยากจะสู้อะไรเข้ามาเนี่ยรู้สึกมีกำลังใจหมด ผมเคยบอกนะครับย้ำอยู่เสมอชาวราศีกุมเนี่ยผมจะไม่ย้ำอีกรอบหนึ่งเพราะว่าผมจะให้ผมอธิบายนิสัยของเขาเนี่ยก็คงจะซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณเคยฟังจากคลิปผมแล้วเนี่ยผมบอกอยู่เสมอว่าชาวราศีกุมเนี่ยถ้าเจออุปสรรคอะไรมาเนี่ยเขาไม่ค่อยถอย เขาเป็นชาวราศีที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาธาตุลมตุลสู้เขาไม่ได้ เมถุนก็สู้เขาไม่ได้ราศีกุมเนี่ยเป็นราศีที่แข็งแกร่งที่สุดและมีแบบมีพลังใจสูงสุดในบรรดาธาตุลม อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเจออุปสรรคอะไรเข้ามาเนี่ยแล้วคุณวางอนาคตอะไรต่อไปนับจากเนี้ยภายในปีเนี้ย ผมคิดว่าอุปสรรคที่เข้ามาเนี่ยกลายเป็นสร้างความสนุกให้คุณด้วยซ้ำเออเฮ้ยอะไรเข้ามากูก็พร้อมชนกูพร้อมสู้กูอยากจะเคลียร์มึงให้มันหมดไปอนาคตต่อไปกูจะได้แบบราบรื่นหรือว่ากูจะได้ทำทำตามความฝันได้โดยที่ไม่ต้องมีอุปสรรคมากั้นขวางถ้าอยากจะมีอะไรเข้ามาตอนนี้เนี่ยในช่วงเดือนเกิดกูเนี่ยพร้อมกูพร้อมเลยเหมือนกับการเอ้ยเหมือนกับการล้างอ่ะเหมือนล้างไพ่อ่ะเหมือนกับการล้างล้างตัวเองหมดอ่ะคือเดือนเกิดของตัวเอง เข้าสู่อายุใหม่ เออ เข้าสู่อะไรใหม่ๆเหมือนว่าการเริ่มต้นใหม่อะไรที่ผ่านมาก็ปล่อยมันแล้วไป เออช่วงนี้การงานผมคิดว่ายุ่งเหยิงหน่อยแต่ว่ามันดีต่ออนาคต ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการไม่ว่าจะเป็นพนักงานออฟฟิศหรือว่าลูกจ้างลูกอะไรทั่วไปนะครับคือมันมันมันรวมได้หมดคือช่วงนี้มันอาจจะยุ่งยุ่งหน่อยนะครับ ถามว่ามีไพ่โยกย้ายที่โดดเด่นไหมมันมันยังไม่มีไพ่เช่เหมือนกันเลยคล้ายๆกับชาวราศีเมถุนเลยมันไม่มีไพ่โยกย้ายที่โดดเด่นไม่มีไพ่โยกย้ายด้วยซ้ำมาพูดตรงๆว่าไม่มีไพ่โยกย้ายด้วยซ้ำแต่ก็มีไพ่ที่มันทำให้รู้สึกว่ามันสถานการณ์การงานเนี่ยมันยังไม่เลวร้าย และมันเอาจริงๆเลยเอาตรงๆเลยคือเมถุนกับกุมเนี่ยมันไม่มีไพ่การงานที่เลวร้ายด้วยซ้ำแต่มันมีเป็นไพ่อย่างที่ผมพูดไงโลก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 ไม่รู้ว่าคนอื่นจะเข้าใจภาษาผมไหมคำว่าโลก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 ในภาษานครสวรรค์เนี่ยคือมันรีบรุดนำทำนู่นจับนี่จนคือมันนู่นนี่นั่นมันอีลุงตุงนางไปหมดอะแต่ว่ามันไม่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 แย่นะครับเออมันเหมือนกับการที่เราได้เคลียร์ไปแล้วมันจะดีต่อเราในอนาคตนะ ส่วนผู้ที่ ประกอบอาชีพส่วนตัวเนี่ย ผมมองนะผมอันนี้ผมมองด้วยตัวเองนะดูจากไพ่นะคือมันมันไม่เหมือนกับชาวราศีเมถุนหนึ่งคือ ราศีกุมเนี่ยวางแผนได้ เออวางแผนที่จะ ขยับขยายได้ในช่วงเนี่ยในช่วงเดือนมีนาเนี้ย ต่างกับชาวราศีเมถุนคือราศีเมถุนคือยังทำได้แต่ยังไม่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนอะไรขยับขยายอะไรในธุรกิจส่วนตัวได้หรือว่าโยกย้ายอะไรในธุรกิจส่วนตัวยังไม่ยังไม่ได้ในช่วงมีนาแต่กุมภาเนี่ยทำได้แล้วนะครับเริ่มทำได้แล้วถ้าอยากปรับเปลี่ยนอยากโยกย้ายต่อเติมอะไรเนี่ยในกิจการนะอ่าเพราะคุณเองเป็นนักผจญภัยนักต่อสู้อยู่แล้วคือนักฟันฝ่าอยู่แล้วทำได้เริ่มทำได้ตั้งแต่ตอนนี้แต่อย่าทำอะไรที่มันเกินตัวถามว่าเริ่มทำได้ไหมเริ่มทำตั้งแต่ตอนนี้เลยตั้งแต่เดือนมีนาเดือนกุมภาเดือนเกิดตัวเองเนี่ยนะทำเลยนะครับอยากจะต่อเติมเพิ่มเติมอะไรทำเลยผมไม่ได้บอกนะว่ามันจะสำเร็จในเดือนเกิดของคุณมันไม่สำเร็จแน่นอนอ่ะพูดตรงๆมันไม่สำเร็จในเดือนเกิดคุณแน่นอนเพราะคุณเพิ่งเริ่มทำ นะมัน อีหนทางยาวไกลแต่มันเป็นการเริ่มและเริ่มปูเริ่มปูรากฐานให้กับตัวเองแล้วไม่ว่าจะทำกิจการอะไรอยู่รีบทำในช่วงเดือนเกิดตัวเองทำเลยนะครับคุณเป็นคนที่มีความใฝ่ในการต่อสู้อยู่แล้วในการ สานต่อความฝันอยู่แล้วคุณทำได้เลยทำให้เต็มที่นะครับเรื่องการงานค่อนข้างโอเคนะครับยุ่งเหยิงหน่อยแต่โอเคนะในระยะยาวในระยะยาว เรื่องการเงินนะครับ <laughs> เรื่องการเงินนะก็ก็ก็คือก็ก็ต้องขอเตือนหน่อยเตือนนิดนึงนะครับเตือนนิดนึงว่าการงานเนี่ยมันกำลัง ค่อยๆอยู่ในระยะระยะปรับตัวแม้ว่าเดือนเกิดเนี้ยเราจะหวังว่าเราจะอยากได้นั่นอยากได้นี่แต่บางทีเนี่ย กลีบกุหลาบเนี่ยมันไม่ได้โปรยรอเราอยู่นะครับเนาะคือเราเนี่ยไม่ได้หวังอะไรแล้วมันจะได้เลยถ้าเราถ้าเราหวังแล้วได้เลยเนี่ยแสดงว่าชาติที่แล้วเราทำบุญมามหาศาลคงไม่ได้เกิดแล้วล่ะคงไม่ได้มาเกิดแล้วนะถ้าทำบุญมาเยอะขนาดที่หวังอะไรปุ๊บได้ปั๊บเนี่ยมันไม่ใช่ละมันพื้นฐานของเราเนี่ยชาวราศีกุมเนี่ยคือ หวังอะไรต้องพยายาม เคยสังเกตตัวเองไหมหวังอะไรเนี่ยมันไม่ได้ง่ายๆและความพยายามของคุณเนี่ยมัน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 มีมากอยู่แล้วชาวราศีกุมนะนะชาวราศีกุมกับชาวราศีเมษเนี่ยไปด้วยกันได้นะครับคือมีความพยายามสูงเหมือนกันชอบผจญภัยชอบฟันฝ่าเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยนะกุมเนี่ยในเดือนนี้เดือนเดือนนี้ในเรื่องเงินเนี่ยมันยังไม่ง่ายผมบอกว่ามันยังไม่ง่าย แต่มันก็ไม่ใช่ยากถ้าจะมีความพยายามอย่างเช่นต้องการจะกู้เงินมาซื้อบ้านกู้เงินมาทำกิจการกู้เงินมาต่อเติมอะไรธุรกิจหรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวกับการกู้เงินธนาคารหรือเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์อะไรพวกเนี้ยคือถามว่าเดือนนี้มันยังมีนาเนี่ยมันยังยากอยู่แต่ว่าถ้ามีความพยายามก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันเพราะไพ่เนี่ย แม้ว่าการเงินจะตึงๆแต่ไม่ได้ติดขัดนะคือมันตึงๆเฉยๆแต่ว่า ผมก็มองว่ามันก็มีไพ่บางใบที่สัมพันธ์กับเรื่องการงานที่ทำให้เรารู้สึกถึงความมุ่งมั่นอยู่ก็เลยคิดว่าถ้าจะกู้เงินธนาคารหรือว่าจะทำเรื่องกู้อะไรเนี่ย เหนื่อยนะครับคุณไม่ได้มาง่ายๆแน่เหนื่อยแต่ว่าก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับส่วนถ้ามองถึงเรื่องการงานการเงินทั่วไปธรรมดาไม่ได้กู้ไม่ได้อะไรคือการใช้จ่ายทั่วไปธรรมดาเนี่ยก็ยัง เดือนนี้ นะคือการงานเนี่ยมันก็อีลุงตุงนางพอสมควร การเงินมันก็อึดตึงๆอยู่ด้วยนะครับแต่คือดูจากไพ่แล้วเนี่ย ไพ่ตึงๆก็ขึ้นหลายใบไพ่ธรรมดาไพ่ปานกลางก็ขึ้นหลายใบแต่ก็ยังโชคดีอีกแล้วเหมือนกันที่ไม่มีไพ่ร้ายขึ้นมาเช่นเดียวกับไพ่การงานไม่มีไพ่ร้ายขึ้นมาไม่มีไพ่ที่บอกว่าโอ้โหควักหมดตูดหมดดากแล้วมันไม่รู้จะทำไงแล้วแบบตายดีกว่าอะไรเงี้ยมันไม่ถึงขนาดนั้น ก็ยังพอถูไถ่ไปได้นะครับโชคลาภมีไหมนะครับมองไม่ค่อยเห็นนะคือดูจากไพ่แล้วมองไม่ค่อยเห็น ซ้ำ ธาตุลมเนี่ยในบรรดาธาตุลมเนี่ย ดูราศีเมถุนมาแล้วเมถุนยังมีโอกาสนะในเรื่องโชคลาภมากกว่าชาวราศีกุมด้วยซ้ำในเดือนมีนาเนี่ยนะครับไม่รู้ว่าหมอดูท่านอื่นพูดยังไงนะแต่ผมเห็นไพ่เนี่ยผมคิดว่าราศีกุมเนี่ย ในเดือนในเดือนมีนาเนี่ยมันยังไม่ใช่โอกาสในเรื่องโชคลาภนะคือไม่ได้แนะนำให้เล่นหวยเล่นอะไรแต่ว่าแค่บอกไว้เฉยว่าทำมาหากินทั่วไปดีกว่าเพราะเงินมันตึงๆอยู่นะครับโอเคครับขอบคุณมากนะครับอู้ยคันคันใส่เสื้อตัวนี้แล้วคันนะครับเสื้อตัวนี้ทำไมใส่แล้วคันก็ไม่รู้ อู้ยช่วงนี้ฟอร์มกำลังดี อู้ <laughs> ก็โอเคครับขอบคุณมากครับที่รับฟังจนจบนะครับคำพูดใดไม่เหมาะสมคำพูดใดไม่สมควรก็กราบขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ